ถ้าใครเล่นโซเชียลมีเดียในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็น่าจะเห็นภาพภาพหนึ่งที่ชวนให้ตกใจพอสมควร นั่นคือภาพถ้วยรางวัลงาน Mnet Asian Music Awards ปี 2012 ซึ่งเป็นรางวัลในสาขา Mnet PD Choice Awards และผู้ชนะก็คือวงที่ชื่อว่า BAP ซึ่งเจ้าของภาพก็ได้เล่าว่าแม่ของตัวเขาไปเจอถ้วยรางวัลนี้ในตลาดนัดที่ฟิลิปปินส์และซื้อต่อมาในราคาประมาณ 3 เหรียญหรือ 100 บาทเท่านั้นทำไมถ้วยรางวัลสุดศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นความพยายามของหนุ่มๆเหล่านี้ ถึงกลายมาเป็นของที่สามารถหาซื้อได้ในตลาดนัดมือสองอย่างที่เกิดขึ้น นี่ได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งสุดวีรกรรมฉาวโฉ่ของค่ายเพลงค่ายหนึ่งในวงการ K-POP ที่ทุกคนที่เคยได้ยินและสัมผัสมีความเห็นตรงกันว่านี่คือค่ายเพลงที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมีมา นี่คือเรื่องราวของค่ายเพลงที่ชื่อว่า TS Entertainment โดยวีรกรรมสุดฉาวโฉ่ของพวกเขาต่อศิลปินแต่ละคนที่เกิดขึ้นมีอะไรกันบ้าง มาติดตามชมกันได้ในคอนเทนต์ตัวนี้กันครับ ก่อนอื่นเลย ก็เหมือนกับค่ายเพลงอื่นๆที่เกิดขึ้นในสมัยช่วงยุคเจนแรกของวงการ ตัวอักษร TS นั้นก็ย่อมาจากชื่อของคิมแทซอง ซึ่งก็คือชื่อของผู้ก่อตั้งค่ายค่ายนี้นั่นเอง โดยเขาก็เริ่มต้นอาชีพในฐานะผู้จัดการของวงโซบังชา วงที่ได้ชื่อว่าเป็น girlgroup วงแรกของประเทศเกาหลี ซึ่งเขาก็ได้ทำงานภายใต้ต้นสังกัดของวงอย่าง DSP Entertainment เป็นเวลานับ 10 ปี สร้าง connection อย่างมากมาย และยังเป็นที่ชื่นชอบของคนในวงการอีกด้วย นั่นจึงทำให้ในปี 2008 เขาจึงตัดสินใจสร้างค่ายของตัวเองขึ้นมา และผลงานแรกของค่าย TS นี้ ก็คือการเซ็นสัญญาวงฮิปฮอปดูโอใต้ดินที่ชื่อว่า Untouchable เข้ามา โดยทางค่ายก็ได้ผลักดันพวกเขาอย่างเต็มที่ จน Untouchable เริ่มปล่อยเพลงฮิตติดชาร์ต กลายมาเป็นหนึ่งในศิลปินฮิปฮอปที่ดังที่สุดในช่วงนั้นไป และหลังจากนั้นเพียงแค่1ปี TS ก็ได้เดบิวต์วงไอดอลกรุ๊ปแรกของตัวเองออกมา นั่นคือวง girlgroup ที่ชื่อว่า Secret โดยหลังจากที่พวกเธอเดบิวต์ได้ไม่นาน วงก็ได้ปล่อยเพลงฮิตออกมาอย่างมากมาย ซึ่งหลายคนคงจะคุ้นหู ดังเช่น ภายในเวลาเพียงแค่ 2 ปีหลังจากเดบิวต์ Secret ก็กลายเป็นหนึ่งในวงระดับท็อปของ Gen 2 ไปเป็นที่เรียบร้อย พวกเธอกวาดรางวัลอย่างมากมาย ทั้งรางวัลศิลปินหน้าใหม่ รางวัลเพลงแห่งปี รวมไปถึงรางวัลศิลปินแห่งปี หรือบองซัง เป็นเวลาหลายปีติดต่อกัน ความสำเร็จของ Secret ทำให้ค่าย TS เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยในปี 2011 พวกเขาก็ถึงกับตั้งบริษัทแยกอย่าง TS Japan ในประเทศญี่ปุ่น เพื่อเอาไว้สนับสนุนกิจกรรมของศิลปินเวลาที่ต้องไปโปรโมทที่นั่น และ1ปีต่อมา พวกเขาก็เดบิวต์อีกหนึ่งศิลปินใหม่ นั่นคือ BAP ซึ่งก็เป็นวงที่มีชื่อย่อมาจากคำที่ว่า Best Absolute Perfect เดบิวต์กับซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่า Warrior ด้วย image ชายหนุ่มผมทองทั้ง 6 คน มากับภาพลักษณ์สุดแกร่งสุดเท่ยิ่งกว่าใครในสมัยนั้น ก็ทำให้ BAP ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว พวกเขาถูกมองว่าเป็นอนาคตของวงการ และน่าจะเป็นวงที่ไปได้ไกลที่สุดในวงที่เดบิวต์ในช่วงเวลาเดียวกัน โดยข้อพิสูจน์ที่ว่านั้นก็คือการที่พวกเขาสามารถกวาดรางวัลศิลปินหน้าใหม่ได้แทบทุกเวที ซึ่งแน่นอนมันรวมไปถึงรางวัล PD Pick จาก Mnet Asian Music Awards ด้วย จากความสำเร็จระดับสุดยอดของ BAP นั้น ก็ทำให้ TS Entertainment มีศิลปินที่ประสบความสำเร็จถึง 3 กลุ่มในเวลาเดียวกัน และกลายมาเป็นค่ายที่หลายๆ คนจับตามอง เพราะพวกเขาอาจจะเป็นยักษ์ใหญ่ในอนาคตของวงการก็เป็นได้ แต่ก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีหลังจากนั้นชะตากรรมของทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับค่ายนี้จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ขึ้นปี 2014 นับว่าเป็นปีที่สำเร็จสูงสุดสำหรับ BAP เพราะพวกเขาชนะทั้งถ้วยรางวัลรายการเพลงเป็นครั้งแรก กิจกรรมในญี่ปุ่นก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมาก แถมยังได้จัดคอนเสิร์ตทัวร์ไปแสดงในหลาย ๆ ทวีป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งในวงที่ยุ่งที่สุดในตอนนั้น และก็อาจจะเรียกได้ว่ายุ่งเกินไปเสียด้วยซ้ำ เพราะตารางคอนเสิร์ตของพวกเขาติดกันแน่นชนิดที่ว่า member ไม่ได้พัก โดยมีบางเดือนที่พวกเขาต้องขึ้นแสดงเกิน 10 ครั้งเสียด้วยซ้ำ และแม้ว่าภายนอกวงกำลังดูเหมือนจะไปได้สวยมากมายขนาดไหน แต่สัญญาณไม่ดีครั้งแรกของค่ายก็เกิดขึ้น เมื่อในเดือนพฤศจิกายนในปีนั้น สมาชิก BAP ทั้ง 6 คนได้ยื่นฟ้องยกเลิกสัญญากับทางค่าย โดยสาเหตุหลักนอกจากที่สมาชิกไม่ได้มีเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้ว ก็ยังมีเรื่องของการแบ่งรายได้อย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งตลอด 3 ปีนับตั้งแต่เดบิวต์ BAP ก็ทำรายได้ให้กับค่ายไปถึง 9 ล้านเหรียญ แต่พวกเขากลับได้รับค่าตอบแทนเพียงแค่ 18,000 เหรียญต่อคน หรือคิดเป็น 0.2%ของรายได้ทั้งหมดเท่านั้น แถมชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังค่อนข้างลำบาก ทั้งพื้นที่อาศัยสุดคับแคบ ต้องนอนเบียดเสียดกันแทบทุกคืน โดยนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย Secret เสียด้วยซ้ำ โดยฟางเส้นสุดท้ายระหว่างพวกเขากับทางค่าย ก็คือตอนที่หนึ่งในสมาชิกวงอย่างแดฮยอน บาดเจ็บจนต้องเข้าโรงพยาบาล และไม่สามารถขึ้นแสดงตามกำหนดการที่วางไว้ได้ แต่แทนที่จะแสดงความเป็นห่วงเป็นใย TS ก็ตัดสินใจที่จะคิดค่าเสียหายกับเขาทำให้เขาตัดสินใจขึ้นแสดงทั้งๆที่ต้องพันแขน และแม้ว่าทีมงานโรงพยาบาลจะพยายามหยุดเขาก็ตาม ซึ่งทาง TS ก็รีบออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อย่างรวดเร็ว โดยปัญหาระหว่างค่ายและตัวสมาชิกของ BAP ก็ดำเนินไปอย่างยาวนานข้ามปี ก่อนที่สุดท้ายในเดือนสิงหาคมปี 2015 ทั้งสองฝ่ายจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ และทาง BAP ก็กลับเข้ามาทำกิจกรรมกับทางค่ายเหมือนเดิม โดยแม้ว่าการกลับมาคราวนี้ พวกเขาจะยังได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆ และยังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ช่วงเวลาที่เขาหายไปเกือบปีนั้น ก็ทำให้กระแสของพวกเขาตกลงเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่สามารถทำยอดขายอัลบั้ม 100,000 ชุดเหมือนกับตอนที่เดบิวต์ได้อีกต่อไป แล้วก็กลายเป็นว่าวงที่เดบิวต์ในช่วงเวลาเดียวกันกับพวกเขา ต่างเติบโตขึ้นไปเป็นวงระดับท็อปของวงการกันแทบจะทั้งสิ้น BAP ยังทำกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆจนถึงปี 2018 โดยในคอนเสิร์ตวันสุดท้ายของ Forever Tour พวกเขาก็ได้บอกลาแฟนๆ อย่างเป็นทางการ โดยหลังจากนั้นสมาชิกของวงก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับ TS และทยอยออกจากค่ายไปทีละคน โดยหลังจากที่ออกมาสมาชิกเกือบทุกคนก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการ มีทั้งงานเพลงและงานแสดงเข้ามา และยังนัดเจอถ่ายภาพให้แฟนๆ หายคิดถึงอยู่เรื่อยๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ BAP มันก็ทำให้หลายคนอดนึกไม่ได้ว่า ถ้าวงได้รับการจัดการที่ดีและค่าตอบแทนที่สูงกว่านี้ในช่วงที่พวกเขากำลังพีคสุดๆ ตอนนี้วงการ K-POP จะเป็นอย่างไร มันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยก็เป็นได้ แต่สุดท้ายมันก็ได้เพียงแค่จินตนาการต่อไป แต่การที่พวกเขาจะได้กลับมารวมตัว มอบความสุขให้แฟนๆหายคิดถึงกันนั้น ก็มีโอกาสอย่างแน่นอนครับ จบจาก BAP ไป เราก็ขอย้อนกลับมาที่ Secret กันบ้าง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะทาง TS มัวแต่ยุ่งกับการต่อสู้ในชั้นศาลกับทาง BAP อยู่หรือเปล่า แต่หลังจากปี 2014 เป็นต้นไป Secret ก็ไม่เคยมีผลงานใหม่ปล่อยมาให้แฟนๆ ได้ฟังอีกเลย นั่นจึงทำให้ในปี 2016 ซอนฮวาได้ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับค่ายทำให้ Secret กลายเป็นวงสมาชิก 3 คนนับจากนั้น แต่วงก็ยังอยู่ในสถานะถูกดองมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2018 สมาชิกอีก 2 คนอย่างฮโยซองและจีอึนก็ได้ตัดสินใจฟ้องยกเลิกสัญญากับทางค่าย โดยเหตุผลหลักก็คือการที่พวกเธอไม่ได้ค่าตอบแทนหรือได้น้อยเอามากๆ ซึ่งทาง TS ก็ได้ออกมาตอบโต้อย่างรุนแรง โดยกล่าวหาว่าพวกเธอเป็นฝ่ายที่ตัดช่องทางการติดต่อ รวมถึงสร้างความลำบากใจให้กับสมาชิกคนอื่นๆ โดยถึงแม้เรื่องราวเหล่านี้จะถูกพิสูจน์ในภายหลังว่าไม่เป็นความจริง แต่ผมก็อยากให้ทุกคนที่ดูวิดีโอตัวนี้จำข้อความนี้ไว้ เพราะนี่จะเป็นเหตุผลที่ทาง TS ใช้ไปตลอดนับจากนี้นั่นเอง โดยหลังจากการขึ้นต่อสู้บนศาลนานนับปี สุดท้ายคำตัดสินก็ออกมา โดยให้พวกเธอเป็นฝ่ายชนะ เหลือแต่เพียงฮานาที่เป็นสมาชิกคนสุดท้ายที่ยังอยู่กับค่าย และกลายมาเป็นจุดจบอย่างเป็นทางการของ Secret หนึ่งใน girlgroup ที่ดังที่สุดใน Generation 2 แต่เพียงเท่านี้ ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ หลังจากที่ค่ายเสียวงระดับท็อปทั้ง BAP และ Secret ไป หลายคนก็ไม่คิดว่าทางค่ายจะทำตัวแยกกับศิลปินที่อยู่กับค่ายมาตั้งแต่ต้นอย่าง Untouchable แต่เปล่าเลย เพราะในปีต่อมานั่นคือปี 2019 Sleepy ที่เป็นครึ่งหนึ่งของดูโอก็ได้ออกมาฟ้องขอยกเลิกสัญญากับทางค่าย ว่าตัวเขาไม่ได้รายได้ใดๆจากทางค่ายเลย หลังจากที่อยู่กับค่ายมานานถึง 10 ปี และยังเสริมด้วยว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบากมาก เพราะทางค่ายไม่ช่วยอะไรในส่วนนี้ ถึงขั้นที่ว่าเขาโดนจดหมายแจ้งเตือนจะตัดค่าน้ำค่าไฟเลยทีเดียว แต่ทาง TS ก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แถมยังตัดสินใจฟ้องเขากลับ แถมเรียกค่าเสียหายถึง 280 ล้านวอน ข้อหาที่ทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกด้วย แต่แน่นอนสุดท้าย TS ก็เป็นฝ่ายแพ้ และเขาก็ได้รับอิสระออกมาตั้งค่ายของตัวเองและเดินหน้าทำเพลงต่อไป เล่ามาถึงขนาดนี้ก็เหมือนว่าวิดีโอตัวนี้จะจบลงแล้ว แต่ไม่ใช่ครับ เพราะศิลปินของ TS ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ แต่ยังมีวงไอดอลอีกถึง 2 วงที่เกิดขึ้นมาหลังจากนั้น วงแรกคือ sonamoo ที่เดบิวต์ในปี 2014 ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาหลังจากที่ BAP ตัดสินใจฟ้องยกเลิกสัญญากับค่ายเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้น โดยวง girlgroup สมาชิก 7 คนนี้ก็มาพร้อมกับคอนเซปต์เดบิวต์ที่มีความคล้ายคลึงกับ BAP เป็นอย่างมาก
It's like deja vu. 신비한 느낌에 빠져.
แต่ในขณะที่ 3 ศิลปินก่อนหน้าของทางค่ายได้รับกระแสตอบรับที่ดี ซอนามูก็เรียกได้ว่าเป็นวงที่ไม่มีกระแสตอบรับใดๆเลยแม้แต่นิดเดียว โดยแม้ว่าทางค่ายตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแนวพวกเธอไปในคอนเซปต์น่ารักเพื่อหวังจะจับตลาดทางฝั่งนั้น แต่สถานการณ์ของวงมันก็ไม่ดีขึ้น และซอนามูก็กลายมาเป็นวงนูกูวงแรกของค่ายอย่างเป็นทางการ นั่นจึงทำให้ TS ตัดสินใจจับมือกับ MakeStar เว็บที่เปิดโอกาสให้แฟนคลับเข้ามาระดมทุนสนับสนุนโปรเจกต์ต่างๆของศิลปินที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมาก โดยซอนามูอัลบั้มโปรเจกต์นี้ก็สร้างความคาดหวังกับแฟนๆไปอย่างมาก โดยสุดท้ายก็ระดมทุนไปได้ถึง 40,000 เหรียญ เกือบ 600%มากกว่าเป้าที่วางไว้เลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็กลายมาเป็น Happy Box Project ที่เกิดปัญหาตามมาอย่างมากมาย ทั้งกำหนดการปล่อยเพลงที่ล่าช้ากว่ากำหนดถึง 2 เดือน ตัวอัลบั้มที่ต้องส่งให้ผู้ระดมทุนที่บางคนได้ช้าเกินกำหนดเป็นปี แต่ด้วยระบบที่หาเงินง่ายขนาดนี้ TS ก็ไม่รอช้าที่จะเปิดโปรเจกต์ Part 2 ขึ้นมา แล้วก็ยังได้รับการระดมเงินจำนวนมหาศาลเช่นเดิม แต่กว่าที่แฟนๆจะได้อัลบั้มของพวกเธอนั้นก็ต้องรอกันเป็นปีเลยทีเดียว ในช่วงระหว่างนี้หนึ่งในสมาชิกวงอย่างอึนจินก็ได้ตัดสินใจไปแข่งรายการ The Unit และกลายเป็นหนึ่งในผู้ชนะได้เดบิวต์กับวง Unity แต่หลังจากที่จบกิจกรรมโปรโมทกับ Unity สถานการณ์ของ TS และโซนามูก็ไม่ดีขึ้นทำให้สมาชิกของโซนามูทุกคนตัดสินใจที่จะเริ่มหางานพาร์ทไทม์ทำกัน และมันก็นำมาสู่การฟ้องขอยกเลิกสัญญาของนาฮยอนและซูมินในปี 2019 แน่นอนว่าเป็นอีกครั้งที่ TS บอกมาปฏิเสธความจริง กล่าวหาว่าทั้งคู่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและทำให้เพื่อนสมาชิกคนอื่นลำบาก และทำให้วงต้องเดินหน้าในฐานะสมาชิก 5 คนต่อไป แม้ว่าพวกเธอจะไม่มีผลงานใหม่ใดๆหลังจากนั้นเลยก็ตาม ในขณะที่คดีความยังไม่จบสิ้นนั้น เราขอย้อนมาที่วงไอดอลกรุ๊ปอีกหนึ่งวงที่ TS เดบิวต์ในปี 2017 นั่นคือวงที่ชื่อว่า TRCNG วงที่ชื่อเป็นตัวย่อมาจากคำสุดยาวว่า Teen Rising Champion in New Generation ซึ่งวงนี้ก็มีสมาชิกมากถึง 10 คน ราวกับว่านี่เป็นไม้ตายสุดท้ายของทาง TS ที่จะมากอบกู้ชื่อเสียงให้กับทางค่าย แต่ว่าแน่นอน TS ในตอนนั้นก็กลายเป็นค่ายเกรดต่ำไปเสียแล้ว วงนี้จึงกลายมาเป็นอีกหนึ่งวงที่ไม่สามารถสร้างกระแสใดๆ และหลังจากที่ทำกิจกรรมไปได้ 2 ปี 2 สมาชิกของวงอย่างอูฮยอบและแทซอนก็ได้ยื่นฟ้องยกเลิกสัญญากับทางค่าย โดยเหตุผลนอกจากชีวิตความเป็นอยู่ลำบากเหมือนที่คนอื่นๆโดนแล้ว ยังมีข้อกล่าวหาทั้งการฝ่าฝืนกฎการทำงานของผู้เยาว์ การทำร้ายร่างกายรวมถึงข่มขู่รีดไถเงินจากทีมงานของค่าย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอีกครั้งที่ทาง TS ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แถมยังกล่าวหาว่าตัวอูยอบกำลังคบหาดูใจกับทีมงาน ซึ่งกลายมาเป็นเหตุผลที่ทำให้คัมแบ็กของวงต้องล่าช้า แถมยังดึงผู้ปกครองของสมาชิกอีก 8 คนที่ไม่ได้ยื่นฟ้องในครั้งนี้ มาใช้โจมตีสมาชิกทั้ง2คนและผู้ปกครองของพวกเขาอีกด้วย ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ก็คงจะรู้ว่าปี 2019 เป็นปีที่ย่ำแย่มากๆของ TS เพราะมีการฟ้องยกเลิกสัญญาจากศิลปินพร้อมกันถึง 3 วง แล้วตัวผู้ก่อตั้งรวมถึงโปรดิวเซอร์หลักของค่ายอย่างคิมแทซองกำลังทำอะไรอยู่คำตอบก็คือชายคนนี้ไม่อยู่บนโลกแล้วนั่นเองครับ เพราะว่าคิมแทซองได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2018 แล้วนั่นเอง โดยเนื้อหาที่รายงานอย่างเป็นทางการก็ไม่ได้บอกถึงสาเหตุใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่ของค่ายทั้งชื่อเสียงและเงินทอง มันก็อาจจะพอเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และในความเป็นจริง ตัวเขานั้นก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับศิลปินในค่ายมาโดยตลอด เมื่อรวมกับช่วงเวลาที่สมาชิก BAP ทุกคนตัดสินใจไม่ต่อสัญญา และศิลปินที่เหลือทุกคนพร้อมใจกันฟ้องค่ายแทบจะทันทีนั้น มันก็พอจะตีความได้ว่าเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่ายยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อดูจากแถลงการณ์รวมถึงพฤติกรรมต่างๆของค่ายที่ย่ำแย่มากขึ้นเรื่อยๆ มันก็พอจะเดาได้ว่านี่เป็นฝีมือของผู้มีอำนาจคนอื่นในค่ายต่างหาก แต่เราก็คงไม่มีทางรู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร เพราะในเดือนมกราคมปี 2021 เว็บไซต์ของ TS Entertainment ก็ปิดตัวลงอย่างเงียบๆ และก็ไม่มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวใดๆจากทางค่ายอีก จนกระทั่งปี 2022 ที่สมาชิก TRCNG ได้มาลงข้อความในโซเชียลมีเดียของพวกเขา ว่าสมาชิกวงได้ตัดสินใจแยกทางกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการยืนยันถึงจุดจบของ TS Entertainment แบบไกลๆ ซึ่งยังรวมไปถึงคดีต่างๆของศิลปินที่ยังค้างคาอยู่ ก็ต่างจบสิ้นและกลายเป็นอิสระกันทั่วหน้า โดยในปัจจุบัน 4 สมาชิกของ TRCNG ก็ได้เดบิวต์ใหม่เป็นวง BXB อดีตสมาชิกหลายคนของ Sonamoo ยังรับงานแสดงและอยู่ในวงการบันเทิงต่อไป แต่มันก็อดเสียดายช่วงเวลาที่พวกเขาและเธอเหล่านี้ต้องเสียไปกับที่แห่งนี้อย่างช่วยไม่ได้จริงๆ แม้ว่าปัจจุบันจะไม่มี TS Entertainment ในวงการ K-POP อีกต่อไป แต่ชื่อนี้ก็จะถูกจำไว้ในฐานะค่ายเพลงที่ห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์วงการ K-POP เป็นบาร์ระดับต่ำสุดของวงการ ที่นำความฝันของเหล่าหนุ่มสาวมากระทืบจมดินอย่างไม่ใยดี ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีค่ายเพลงไหน ที่จะเดินมาสู่เส้นทางสายนี้ เพราะว่าความพยายามหลายปีอย่างวง BAP มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่สามารถซื้อขายกันได้ในตลาดนัดมือสองนั่นเองครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ